สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มื้อนี้ มาพี่น้องมา เอา มาพี่น้องอีกแล้ว <laughs> อ่อมน้องวัวนะครับ แกงอ่อมน้องวัว แบบไข่สาใหญ่ๆ มีฮากกล้วยมานำ พี่น้องสงสัยว่าอีหยังน้อฮากกล้วยว่าซั่น อันเป็นเส้นเป็นเส้นนี่พี่น้อง ยำปุดๆ ดีขนาดพี่น้อง น้ำนัวๆ ซดสิหอมๆ ผักชี ผักอีเลิศ ผักขาดใส่กันนะครับ เอาตำบักหุ่งมาแกล้มนำพี่น้องมื้อนี้ ผักแกล้มหน่อยหนึ่ง ข้างกอไผ่ มา ส่งฟ้าว <laughs> มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับมื้อนี้ หอมห่วยๆ ฟังเสียงอันนกเขาขันไปนำ มาเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวท้าวไปซื้ออยู่ไสขึ้น หรือว่าไปได้มาไสขึ้น อยากกินดูแถวบ้าน ตลาดลานดอกจานพี่น้อง อำเภอเขมราฐ มีขายอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็เบิ่งดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> หอมห่วยๆ เลย ฮ้อนกับเผ็ดมาพ้อกัน อากาศฮ้อนอีกบาดนี้ <laughs> คักหลาย พู้นไปตอมอยู่ในหม้อพู้นบักหลายหนึ่ง <laughs> ไป มาตอมผักมันนะ เอามา โอ้ ลมซ่วยๆ แล้วพี่น้อง เอาผักกันจองมายุบกับตำบักหุ่งพี่น้อง นกเขาก็ขันม่วนครับ ก่อนหน้านี้คือยังบ่มีอะ บ่มีแมงวัน บ่มีฝูงบินต่ำก็เลยวางหม่องนั้น หม้อก็วางไว้ข้างๆ บ่ไปพี่น้อง หรือว่าบ่าวท้าวมาจ่มเรื่องแมงวันอีกแล้วบัดนี้ <laughs> เอา เป็นธรรมชาติพี่น้อง โอ้ โอ้ ลมมาส่วยๆ บัดนี้ จั่งซี้แหน่แหม ลมสิเย็นๆ ลมบ่หั้นพัดลมฮ้อน ลมฮ้อนก็มีเด้พี่น้อง <laughs> ลมฮ้อนนี่มันสิพัดอายแดดอายอ้าวเข้ามา ไปหมดแล้วทิชชู่บัดนี้ เอาตัวนี้เป็นแจ่วต่างจ้ำพี่น้อง นะ เอาเบิ่ง เนาะ เสียงนกเขาก็ขันดีดี <laughs> เพิ่นห่าวฝนสิตกบ่จั่งว่าพี่น้อง ฝนสิตกบ่จัก สองกุกสามกุกก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ไข่สาตัวนี้พี่น้อง ใหญ่ครับตัวนี้ เบิ่งเสียงบรรยากาศอันรอบข้าง ไก่นงไก่น้อย <laughs> เสียงฮ้องเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบอยู่พี่น้อง โอ้ โอ้ ติด มันมีโอกาสนะครับพี่น้อง ได้มาทางอำเภอเขมราฐเนาะ แหล่งก็ตลาดลานดอกจานล่ะพี่น้อง มีน้องงัวแหน่ ขี้นูนจักจั่นพี่น้อง คันได้มาก็แวะซื้อแวะหาเบิ่งพี่น้อง ดนๆ จั่งสิพ้อแบบเป็นพวงแบบออกเองจั่งซี้นะ ส่วนมากมีแต่งัวที่เพิ่นเชือดแล้วมันเป็นแม่มาน ก้อยซดยำกรอบๆ มึงเนี่ยเนาะ เป็นเมนูใหม่มาจากก้อยฝูงบินต่ำนี่ <laughs> เอาลองมึงเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย คักหลาย ดีอยู่มันบ่ลง มันบ่ค่อยลงตอมมันกับข้าว กิจกรรมตะกี้ถ้างัวควายออกลูก ได้บ่วงอันหนึ่งพี่น้อง เตรียมหยัง เตรียมแกะเล็บมาจี้ <laughs> ที่แต่ว่ามีอันฝูงบินต่ำหลายโพดเนาะพี่น้องเนาะ เอา ขัดอรรถรสในการกินจักหน่อย <laughs> ได้เอามือป้อง เอามือไล่ไว้เด้พี่น้อง โอ้ กรุบกรุบ แซ่บๆ นัวๆ ดีครับ เอิดพี่น้อง <laughs> ข้าวเกือบเบิดติ๊บ โอ้ ไปกินเบิดติ๊บนี่ เลี้ยงบ่ทนดอกเพิ่นว่า <laughs> แนวมักคน แนวมักฝูงบินต่ำพร้อม <laughs> เอาหมดก่อนพี่น้อง แนวหายากเลยนะ โอ้ บางเทื่อเพิ่นเอามาอันตัวพี่น้อง ต้มซั่ว คือบ่าวท้าวเฮ็ดรอบก่อน เพิ่นเอามานึ่ง นึ่งจ้ำแจ่วก็แซ่บ แต่บ่าวท้าวนี่มักต้มซั่วกับนี่แหละ เพราะว่าหยัง มันได้ซดน้ำ <laughs> เนาะ คักคัก อ่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเพิ่นตั้งเวทีหมอลำแล้ว เสียงมันสิตึมทำตึมทำ <laughs> เอา ฟังบรรยากาศ นกเขาขันไปพร้อมพี่น้อง เบิ่งบ่าวท้าวกินนั่นน้องงัวไปนำ บะ นั่งอยู่นี่นกเขานี่ โอ้ย หลายโตเด้อพี่น้อง ขันมานี่ คือมันบรรยากาศ มันเป็นธรรมชาติบ้านเฮานะครับ จักหน่อยก็มีไก่น้อยย่างมาฮ้องเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ แม่ก็ฮ้องกุ๊กกุ๊กกุ๊กนำหลัง <laughs> ยิ่งถ้าเป็นบรรยากาศในมื้อแลงเนาะ โอ้ แดดร่มลมตกแฮงคัก อันนี้ก็บ่ทันแดดร่มลมตกนะครับ ฮ้อนแฮง ไปตากแดด ตากน้อยเดียวก็หน้าดำหน้าแดงแล้วพี่น้อง เพราะว่าหยัง อากาศคุมื้อนี่ บรรยากาศมันบ่คือเก่า เบิ่งมื้อนี้บ่าวท้าวก็ไปตาก ตากมาน้อยหนึ่ง เพิ่นสิว่า โอ้ คือหน้าดำหน้าแดง <laughs> คือจริงๆ แล้วพี่น้องหลายท่านเพิ่นก็ว่า บางเทื่อเห็นบ่าวท้าวเนาะ หน้าดำหน้าแดงมา ไปเป๊กมาบ่ว่าซั่น คือจริงๆ บ่าวท้าวบ่ได้เป๊ก แล้วก็บ่เคยสิว่าสิเป๊กจั่งซั้นนะครับ แม่นสิกินเนื้อสดเนื้อดิบหรืออิหยังก็ตาม บ่เคยแก้คาว บ่เคยดับคาวนะครับ กินเลยนะครับ กินได้ เป็นธรรมชาติที่กินได้ แล้วก็บ่ได้อาศัยว่าสิไปเป๊กไปหยังดับคาว คือเพิ่นว่าเนาะ พี่น้องหลายท่านเพิ่นก็ <laughs> แซวเล่น เพิ่นแซวเล่น <laughs> เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกๆ ท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ คลิปนี้กินอ่อมน้องวัวไข่สาใหญ่ๆ ฮากกล้วยยำกรุบๆ ซดนัวๆ แกล้มตำบักหุ่ง แกล้มผักนำ ฟังเสียงนกเขาขันไปพร้อม บะ เข้าท่าบรรยากาศ ฝากพี่ต้อนน้องสู่คู่สู่คนคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ